สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้เป็นเรื่องของกล่อง Starter Set กันบ้างครับ ปัจจุบันก็เป็นเวลากว่า หนึ่ง ปีนะฮะที่กล่อง Starter Set ออกมาใน Warhammer โฟร์ ที เค นะครับคำถามคือ เฮ้ย แล้วกล่อง Starter Set เนี่ย มันยังคุ้มค่าน่าเปิดอยู่หรือเปล่า มันตั้ง หนึ่ง ปีแล้วตั้งแต่กล่อง Leviathan ออกมาเข้าสู่ เท็น Edition เนี่ย กล่อง Starter Set ควรจัดไหม มันมีอะไรดี มันมีอะไรน่าสนใจบ้าง วันนี้จะมาเจาะลึกกันนะครับ อันดับแรกครับ เอาเรื่องโมเดลก่อน กล่อง Starter Set เนี่ยให้โมเดลอะไรมาบ้างนะฮะ ก็จะมีในส่วนของ Space Marine เป็นกัปตัน Interminator Armor ครับผมตัวนี้ ห้า Terminator ตรงนี้ Infernus Marine ห้า ตัวตรงนี้ครับ Wing Tyranid Prime ก็คือตัวมีปีกตรงนี้ Psychophage ก็คือตัวนี้ Warrior Ripper สาม ตัว Termagant ยี่สิบ ตัว และสอง Ripper Swarm ก็คือตัวเล็กๆเนี่ย อยู่ Termagant เนี่ย เนี่ยครับคือโมเดลที่ได้มา นอกจากนั้นครับได้หนังสือ Handbook สอนเล่นเบื้องต้น ได้ Data Sheet เอาไว้เล่นกัน คือกล่องนี้ข้อดีอย่างหนึ่งคือว่าคุณเปิดกล่องปุ๊บ ประกอบโมเดลเสร็จไม่ต้องลงสีเล่นกับเพื่อนได้เลยนะฮะ ก็เล่นได้จริงๆนะ ลูกเต๋ามีให้ ไม้วัดระยะมีให้ผม มันเป็นกล่องที่ starter starter จริงๆครับ คือ คุณไม่มีอะไรเลย อยากเล่น Warhammer โฟร์ ที เค จัดกล่องนี้ปุ๊บครับ เล่นกับเพื่อนได้เลยครับผม แต่มันสมดุลหรือเปล่านั้นอีกเรื่องนะ แต่ถามว่าถ้าเกิดอยากลองฝึกเล่น อยากลองทอย to hit to wound ทอย save เจาะเกราะ ลองความสามารถ skill ต่างๆ กล่องนี้มีให้ครบครับผม มีกระทั่งไม้บรรทัด แล้วก็ลูกเต๋าให้ด้วย ถือเป็นกล่องที่ดีมากๆคนที่เริ่มต้นเล่นนะฮะ ใช้คำนี้ดีกว่า ตรงที่ว่าคุณไม่เคยเล่นมาก่อน อยากเริ่มต้น starter มันก็จัดเป็นเซตของ starter ให้คุณเลยนี่คือกล่องนี้ครับผม แล้วราคาล่ะ เออ ราคาไม่ทันพูดถึงเลย ถ้าเกิดคิดราคาแยก มันจะคิดยากนิดนึงตรงที่ว่าของในกล่องเนี่ยฮะ มันเป็นของแบบ put to fit ก็คือว่าคุณไม่ต้องใช้กาว แบบเริ่มเล่นเริ่มใหม่เนี่ย ผมเคยเล่นตอนใน Edition ผมเปิดกล่องปุ๊บ เฮ้ย มันกาวมันไม่ติดว่ะ คือนึกว่าแบบประกอบได้เลยไม่ใช่ มันต้องมีกาว ตอนนั้นใช้กาวตราช้างครับ ประกอบยากมาก แต่อันนี้ครับมันเป็น put to fit คือหยิบมาปุ๊บ ตัดตัดแล้วก็ประกอบ ซึ่งถ้าจะให้แนะนำว่าควรจะมีคีมตัดหน่อยนะครับ จะใช้กรรไกรตัดเล็บนะครับ แม้จะเป็นอะไรที่มันคลาสสิกมากแต่ก็ไม่ดีกับโมเดลนะฮะ หาซื้อคีมดีๆสักอันครับมาใช้ ได้คีมมาแล้วตัดประกอบเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะ ก็จะได้โมเดลตามนี้ ซึ่ง Space Marine นะผม กัปตัน Interminator เนี่ยเป็นกล่องแยกแบบมี multi-part นะฮะ มันจะเป็นกล่องละพันหกแต่นี่มันเป็น Put to Fit อะแบบเดียวผมก็ตีก็ครึ่งนึงแล้วกันนะแปดร้อย Terminator ห้าตัวครับ กล่องแยก สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แต่นี่มันคือ Put to Fit เช่นกันครับผมก็ พันสองร้อย ไปแล้วกัน Infernus Marine ห้าตัวก็ไม่เกิน ห้าร้อยฮะ ผมไม่เห็นกล่องแยกนะ ก็ตีว่าตัวละร้อยเบ็ดเสร็จครับ Space Marine เนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อย ก็ดูโอเคอยู่นะ ของใช้ก็พอมีบ้าง แล้ว Tyranid อะ Wing Tyranid Prime ของผมประมาณ สี่ร้อย บาท ผมไม่เห็นกล่องแยกเช่นกันนะ Cyclophage กล่องแยกมีแล้วครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อมยิ้มเล็กน้อย วอลและ Ripper ครับผม กล่องแยก สามตัว พันแปดร้อย Termagant กล่องแยกมีแต่มันมันเป็น multi multi-part เพราะงั้นเนี่ยคุณจะคิดราคา multi-part กับกล่องปกติไม่ได้ ยี่สิบ ตัวครับ ตีว่าประมาณพันถึงพันสองแล้วกัน เบ็ดเสร็จครับรวมราคา Tyranid เนี่ยประมาณ ห้าพัน บาท แต่นี่คือคิดราคากล่องแยกนะฮะ ถ้าเกิดตีว่าราคาจริงแบบไม่คิดกล่องแยกเนี่ยนะ อาจจะต้องกดลงมาหน่อยนึง ก็คิดว่า สามสี่พันได้อยู่ ไม่น่าเกลียดกับของที่ให้มาประมาณนี้ แต่นี่คือกล่อง Starter Set ไง มันเลยถูกกว่านั้นครับ Tyranid เนี่ยถ้าถามเรื่องความคุ้มค่าของโมเดลอย่างเดียว ความคุ้มค่าโมเดลอย่างเดียวนะ ไม่เกี่ยวกับการเล่นนะ โมเดลคุ้มมาก คุณอยากฝึกประกอบ คุณอยากฝึกลงสี คุณอยากฝึกเล่นเนี่ย Tyranid ฝั่งเนี้ยของ Starter Set คุ้มมากครับผม ส่วน Space Marine ก็คุ้มแต่โมเดลมันน้อยอ่ะ คือไม่ได้เรื่องของแต้มเรื่องของสามารถ แต่ถามว่าโมเดลมันให้ไหมจูใจไหม Tyranid จูใจเหรอครับ ถ้าเกิดอยากเล่นจริงก็หาเพื่อนหารนะผม ประหยัดกว่า คือกล่องนี้ราคาเต็มมันคือ สามแปดห้าศูนย์ หารครึ่งครึ่งเลย อ่ะเพื่อนเอาไปครึ่งเราไปครึ่งหนึ่งคนละพันเก้าร้อยยี่สิบห้าบาท ฝั่งหนึ่ง Space Marine อีกฝั่งหนึ่งเป็น Tyranid ก็จบ ส่วนพวกของในกล่องอย่างพวกเออไม่ใช่ฉากมันคือไอแผ่นรองแผ่นรองเล่น หนังสือคู่มือเต่าก็ตกลงกันได้เลยครับ หรือจะเป็นของกลางก็ได้กองกลางไว้แบบเฮ้ยอยากเล่นกันก็มาเล่นที่ตรงนี้ ก็ได้เหมือนกันครับผม ส่วนมูลค่าถ้าคิดตามโมเดลครับ คุ้มทั้งสองฝั่งครับผม คุณจ่ายพันเก้าร้อยยี่สิบห้าบาท ได้โมเดล Space Marine ทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวเป็น Elite หนึ่งตัวถือว่าคุ้มนะสำหรับการเล่น Warhammer โฟร์ตี้ เค ส่วน Tyranid เนี่ย พันเก้าร้อยยี่สิบห้า ได้ Termagant กับตัวของ Cyclophage ถือว่าคุ้มมากแล้วครับผม ที่เหลือคือแถมเลย เอาจริงถ้าไม่ติดเรื่องเปลี่ยนอาวุธนะ Terminator ก็คุ้มแหละ อ่ะ ในแง่การเล่นของฝั่ง Space Marine บ้างครับ ถ้าเกิดเอาไปต่อยอดเป็นเกมพันแต้มอะไรเงี้ย Infernus ตัดทิ้งไปเลย คือมันใช้ยากมากๆ ผม Infernus มันต้องเป็นตัวละครที่แบบว่า สู้กับ unit ที่เป็น infantry ตัวเล็กๆ เยอะๆครับ แบบ Tyranid ยี่สิบ ตัวเงี้ยเก่ง แต่ถ้าเกิดว่าเจอแบบ Space Marine ด้วยกันเองเนี่ย ปืน Infernus มันจะสู้ได้ลำบากมากครับผมดังนั้นเนี่ยทำให้การเล่น Infernus ในการเล่นเกมจริงๆ พันแต้มนะครับ ไม่ค่อยมีใครใช้กัน Terminator ปัจจุบันมัน buff ลดแต้มไปร้อยเจ็ดสิบแต้มแล้ว ถือว่าเก่งขึ้นพอสมควรนะฮะ ปืน ยิงระยะไกลไม่ค่อยดีแต่ว่ากำปั้นมันแรงนะฮะ คือเล่น Terminator ครับ มันได้ความอึดเป็นหลักแหละ แล้วก็ต้องภาวนาให้ชาร์จถึงครับผมมันถึงจะเก่ง ส่วนกัปตัน Terminator Armor ที่เห็นอยู่ด้านซ้ายมือสุดครับ ก็เอามา lead กอง Terminator นี่แหละ เพื่อให้มันสู้ได้อย่างคล่องตัวยิ่งขึ้นนะฮะ ในเกมจริงพันแต้มนะ แต่ถ้าเกิดในคู่มือในเล่มก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่เกมจริงคือต้องใช้ประมาณเนี้ยกัปตัน lead Terminator ห้าตัวบ้างสิบตัวบ้างแต่ละเอาคุ้มจริงก็สิบตัวดีกว่า Tyranid ครับ ผมไม่ค่อยเห็น list Tyranid ในช่วงของปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นะ แต่ถามว่า อะไรที่ดูคุ้มค่าเนี่ย ก็จะเป็น พวก Warrior Reaper ยังพอมีที่ให้ยืนบ้าง Psychophage ก็มีทัพบางทัพเล่นอยู่นะฮะ แต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ใช้ตัวตัวเดียวอะไรเงี้ย Termagant ครับเป็นอาหารราคาถูก ซึ่งถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นใหม่ มันก็เป็นตัวที่เราถมสนามได้ดี เอาไปยึดจุดได้ดีอยู่นะฮะ ส่วน Wing Tyranid Prime เนี่ย ไม่เห็นคนเล่นเลยครับไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย ไม่มีคนเล่นเลย ผมไม่เคยเจอใครเล่นเลย จัดไปอยู่กลุ่มหายหัวไปเลยแบบ Infernus Marine เนี่ยแหละครับ แต่โมมันสวยจริง ผมชอบนะ โอเค Tyranid ก็ถือว่าได้ตัวของใช้ไปพันแต้มคุ้มอยู่นะฮะ แต่ย้ำอย่างหนึ่งว่าต้องระวังตรงที่ว่า Tyranid เนี่ยเป็นทัพเน้นแต้มครับไม่ได้เน้นเดินหน้าถ่ายอีกฝ่ายนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องวางแผนเยอะพอสมควรคนมือใหม่ที่แบบว่าเฮ้ยทำไมตัวเรามันไม่ได้ตีแรงเหมือนเขา ของ Blood Angel วะทำไมตัวเรามันไม่ได้ถึกเหมือนพวกแบบ Terminator วะ ก็เพราะว่าเรามีความสามารถในการยึดจุดความสามารถในการ เอ่อ mobility ของตัวค่อนข้างสูงของผม ทัพเราจัดค่อนข้างยืดหยุ่น คือมันเป็นทัพที่เล่นยากแต่ถ้าเกิดคุณชอบโมเดล Tyranid ก็โอเคนะฮะ สรุปกล่องนี้คุ้มอยู่ไหม แบ่งเป็นสามส่วน ผู้เล่นใหม่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยอยากหาเพื่อนเล่นอยากลองฝึกเล่นกล่องนี้คุ้มครับ กล่องเดียวแบบไม่มีโมเดลนะแบบคุณไม่เคยเล่นมาก่อนเลย คุณได้ฝึก ประกอบฝึก paint สี ฝึกกฎการเล่นเล่นกับเพื่อนได้ด้วย อันนี้คือคุ้มมาก ถ้าเกิดไม่มีโมเดลเนี่ยนี่คือกล่องที่คุ้มที่สุดครับผม กล่องหนึ่ง แต่ถ้าเกิดอยากเริ่มจัดทัพเพื่อต่อยอดไปทัพพันแต้มเนี่ยฮะ ถือว่าคุ้มทั้งคู่เพราะว่า Space Marine เนี่ยมันได้ Terminator Terminator ไอ้ที่เป็นกัปตันเนี่ย มันก็ตีมูลค่ามันก็ค่อนข้างจะคุ้มค่า เอ่อคุ้มค่าหารอ่ะพันเก้าร้อยยี่สิบห้าบาท ยิ่งถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยผมอยากได้กัปตัน Terminator อยู่แล้วเนี่ย อาวุธไม่ติดใจอะไรมากก็คือคุ้มเลยครับ เพราะว่า ถ้าอาวุธเหมือนกันเนี่ยกล่องแยกพันหก คุณได้กล่องนี้ไปได้ Terminator อีกห้าตัวถือว่าคุ้มจริงฮะตรงนี้ ส่วน Tyranid เนี่ย มันก็น่าจะพูดยากเพราะ unit ใช้จริงๆมันจะไปอยู่กองอื่น แต่ถามว่ามันได้ Termagant มายี่สิบตัวก็ถือว่าช่วยได้เยอะในการ เสริมแต้มช่วงแรกๆครับผม ส่วนใครที่บอกว่าเฮ้ยผมอยากจะเป็น player ระดับโลกแข่งแบบสู้กับคนทั่วโลกอยากจัดทัพ meta จ๋ากล่องนี้ข้ามครับ คือมันเขียนว่า Starter Set อะคุณ มันคือกล่องผู้เริ่มต้นน่ะ คุณอยากจะทัพ meta จ๋าเนี่ย โมเดลมันต้องเป็นอีกระดับหนึ่งนะฮะ เป็นทัพอื่นๆ หรือว่าเป็นโมเดลชุดอื่นที่มันดีกว่านี้ กระทั่งตัว Terminator กับตันเองก็ต้องเปลี่ยนเป็น multi-part ตัว Terminator Squad เองก็ต้องเปลี่ยนอาวุธได้พวกนี้ถึงจะคุ้ม แต่ถ้าเกิดเป็นเล่นแบบ meta จ๋าแข่งจริงจังมากๆเนี่ย กล่องนี้ไม่เหมาะเท่าไหร่ มันเหมาะคนที่แบบสนใจ Warhammer โฟร์ตี้ เค อยากหาเพื่อนหาอยากหาเพื่อนเล่น แล้วก็อยากลองเล่นดูสักครั้ง หรืออยากมีไว้เล่นที่บ้านกับเพื่อนก็ได้ครับผมอันเนี้ยกล่องนี้เขานั่งตอบโจทย์อยู่ สุดท้ายครับ ช่องทางการสั่งซื้อผม สามารถสั่งซื้อกล่อง Starter Set ได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เรามีใน description ที่แล้ว กดเข้าลิงก์ไปดูได้เลย แต่เห็นบอกเป็น pre-order เพราะว่ากล่องนี้มันฮอตฮิตอะของมันคุ้มนะคุณถ้าเกิดเอาแค่โมเดลอย่างเดียวเนี่ย ก็ลองเช็คดูกับลิงก์ดูว่าสั่งไว้วันนี้ได้ของวันไหนนะครับ แต่เรามีลิงก์ให้แล้วเนี่ยแหละครับกล่อง Starter Set ของ Warhammer โฟร์ตี้ เค ครับผม ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ subscribe ได้ ใครอยากสั่งซื้อสั่งซื้อได้ในลิงก์ใน description มีอะไรอยากถามถามได้ในช่องนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะคอยตอบช่องคอมเมนต์ให้สำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ครับ brother.